สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดู เครื่องบันทึกหรือว่า NVR ของ Tiandy นะฮะ โมเดลนี้จะมีความแตกต่างจาก NVR ทั่วไปนะก็คือ จะเป็นรุ่นที่เป็น 20 Channel นะครับปกติแล้วในเวลาที่ เราจะติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็มักจะคุ้นกับChannel ใช่ไหมครับ4 Channel 8 Channel 16 32 แต่ของ Tiandy เนี่ยเขาใช้ว่าจะแปลกแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับคือเขาจะมี 5 ช่อง 5 Channel แล้วก็จะมี 10 ช่อง 10 Channel 16 เขาจะไม่มีนะครับเขาจะโดดเป็น 20 ไปเลย อย่างรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ 20 ช่อง 20 Channel เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยจะเขียนว่า 20 Channel สำหรับในโมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่ใส่ฮาร์ดดิสก์2ตัวนะ2ลูกลูกละ 10 เทราไบต์นะครับเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับตอนนี้ผม เพิ่งจะได้มา แล้วก็จะนำไปติดตั้งให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะก็เลยถือโอกาสมา รีวิวให้ดูเลยนะครับอันนี้จะเป็น รุ่นที่เป็น 20 Channel นะครับ เขาก็จะบรรจุมาในกล่อง กันกระแทกอย่างดีนะครับเนี่ยเขาจะมี กล่องกันกระแทกมาอย่างดีนะครับเปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ในนี้เขาก็จะมีตัว เครื่องบันทึกที่เป็น NVR คือถ้าเป็นรุ่นที่เป็น2ฮาร์ดดิสก์เนี่ย มันก็จะใหญ่นะครับมันจะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบฮาร์ดดิสก์ให้ดูเลย ก็จะมีฮาร์ดดิสก์ ก็จะเป็นคู่มือ manual ปกติก็ไม่ค่อยได้อ่านกันครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์สายไฟนะครับ อะแดปเตอร์สายไฟ แล้วก็จะมี เมาส์มาให้นะครับเมาส์แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นน็อตสำหรับขันฮาร์ดดิสก์นะครับขันสกรู มีมาแค่นี้ครับไม่ได้เยอะครับ ไม่ได้เยอะอะไรเลยแค่นี้อ๋ออันนี้อ๋อมีน็อตมาให้อีก เป็น2ถุงนะครับ2ถุงถุงละ4ตัวก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้2ลูกนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูเลยครับ ทีนี้เพิ่งจะได้มาอันนี้ผมเตรียมฮาร์ดดิสก์มาให้แล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็จะนำไปติดตั้งให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลที่เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก แต่จะเป็น 20 Channel ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่มี PoE ด้านหลังนะครับ เป็นรุ่นที่ไม่มี PoE ด้านหลังนะครับเป็น 20 Channel ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น ผมจะให้ดู โมเดลนี้จะเป็นโมเดลตัวเล็กครับตัวนี้เป็นโมเดลที่เป็น5 Channel นะครับ มี PoE ด้านหลังนะครับ ผมแกะให้ดู อันนี้เป็นตัวเล็ก ตัวนี้จะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้เพียงลูกเดียวนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมี PoE ด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาแกะ ตัวนี้ให้ดูเลยดีกว่า เสร็จแล้วจะได้ประกอบฮาร์ดดิสก์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวสายแพรมันไม่มี มันน่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่า ผมขอดูก่อนนะครับ ตัวสายแพรมันน่าจะอยู่ข้างในไหม <coughs> ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเยอะครับ สายแพรเขาจะ ใส่มาให้เลยนะครับในนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็ถือว่าไม่เยอะครับ น้อยมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบฮาร์ดดิสก์ไปเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าผมจะต้องไปติดตั้งให้ลูกค้า โอเค ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ คุ้มนะครับ คุ้มเพราะว่า สามารถที่จะ add กล้องเข้าไปได้ถึง 20 กล้องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนำไปติดตั้งให้ลูกค้า เดี๋ยวไปดูกันที่หน้างานนะครับ